Do that one dance, baby. That that one dance.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับช่อง Funny Time with Susie กันอีกแล้วนะคะ ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนทุกคนนะคะ นับเลข ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ นะคะ เป็นภาษาเยอรมันกันนะคะ ค่ะทุกคนไปเริ่มกันเลย Einundfünfzig, zweiundfünfzig, dreiundfünfzig, vierundfünfzig, fünfundfünfzig, sechsundfünfzig, siebenundfünfzig, achtundfünfzig, neunundfünfzig, sechzig ค่ะทุกคนและนี่นะคะก็เป็นการสอนนับเลข ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ นะคะ เป็นภาษาเยอรมันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ